สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิกาเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายระดมสภาพกำลังจากทุกหน่วยงานในพื้นที่เพื่อบูรณาการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ วันที่ 25 ธันวาคมเวลา 16 นาฬิกา ณ บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัสประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 150 นายเข้าร่วมในพิธีโดยลงพื้นที่เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่พี่น้องประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในห้วงเทศกาลปีใหม่นี้ พันตำรวจเอกเกษมมุทาพรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายกล่าวว่าในห้วงระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายจึงได้สนธิกำลังกับหน่วยงานต่างๆระดมกวาดล้างอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกทั้งเป็นการป้องปรามผู้กระทำผิดไม่ให้ก่อเหตุในพื้นที่ สำหรับเป้าหมายที่จะดำเนินการกวดขันจับกุมได้แก่การกระทำผิดทุกรูปแบบโดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนวัตถุระเบิดที่จะนำมาสร้างสถานการณ์การจับกุมยาเสพติดที่อาจจะลักลอบเคลื่อนย้ายหรือกระทำผิด การจับกุมตามหมายจับเพื่อลดเหตุอาชญากรรมการตั้งจุดตรวจคัดกรองบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่รวมทั้งประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรกวดขันวินัยจราจรเพื่อให้การใช้รถใช้ถนนเป็นไปด้วยความปลอดภัยและปราศจากผู้เสียชีวิตในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ครับ
ไปท้ายหน่อยอย่าใกล้มากเลย
สองแถวนี้ครับเขาตรง เดิน ตำรวจเขาตรง เดิน เขา หน้าเดิน เขา ซ้าย